เชิญเลยครับ
ที่คันที่ห้านี่เช็คชิป
คันที่สองครับคันที่สองไปเช็คยอดขอด้วยครับ
ตอนนี้ท่านผู้บัญชาการมาตรวจเยี่ยมรถคันที่สี่ตรวจความเรียบร้อย แชร์โดยพี่ยักษ์ครับ พี่สายันพี่สายันโอเคอ่ะ
ในกล่องในนี้เดินหมดเลยครับเดินหมดครับ
ยี่ห้าครับค่อยๆลงครับ เอาเฮ้หน่อยเฮ้
ครับผมครับ
ครับครับ
ไปรถเหรอ
พี่ดูพี่ดูโพเดียม
ยิ้มอะไรดี
ดีใจรู้สึกดีใจ
มา จริงๆอีกครั้งหนึ่งก็รวดมาช่วยดูเรื่อง น่าจะสวยเป็นอันดับหนึ่ง เราก็ผมอยากให้พวกเรามาดู การการมาทำกิจกรรมหรือการมาพัฒนาบุคลากรเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องเข้าห้องเรียนอันนี้เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งซึ่ง เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปนั่งห้องเรียนไม่จำเป็นต้องไป เขียนกระดาษแต่มาให้เห็นว่าการพัฒนาของประเทศไปถึงไหนการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็การดูแลธรรมชาติมันยังไงบ้างแต่ถ้าเราไปทางด้านนู้นหาดทรายแก้วก็จะมี คนเยอะมากมันทำให้เราทำกิจกรรมเป็นส่วนตัวไม่ได้นะครับเราก็ต้องมีคนมาเดินไปเดินมาเยอะแต่ตรงนี้ถ้าเราอยู่กันแบบนี้เราสามารถทำกิจกรรมกันได้พอสมควรเป็นส่วนตัวพอสมควรตาตำรวจท่องเที่ยวเลยนะตำรวจท่องเที่ยว ครูสมพร
นะครับผมสมพรเสียรอดครับครูสอนดำน้ำ
จาก บนบนฝั่งเนี่ยถ้าลงไปปล่อยธรรมดาเนี่ย ปลาใหญ่ก็จะกินหมดเขาก็ไปสร้างคอนโดให้เขาอยู่เลี้ยงตัวเองจริงมันต้องไอ้ปลาพวกนี้มันจะอยู่กับซีแอนิโมนที่เป็นดอกไม้ทะเลเพราะดอกไม้ทะเลมันจะมีพิษแต่ว่าปลาพวกนี้ไม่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 ถูกพิษคือสามารถทนพิษของซีแอนิโมนได้
เทเลยครับเทซ้ายเทขวา
ความว่า ใต้จากอินโดลงที่บ้านเรามันควรจะมีได้
กิ๊กพันเป็นพ่อพันธุ์เลยนะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตสารอาหารดีนะครับ
ได้นะครับแต่ถ้าไปแล้วไม่มีมีแต่สีน้ำตาลเข้มๆแสดงว่าเขาโตไม่ได้ร้อนค่อนข้างร้อนแล้วมาดำค่อนข้างร้อน
ครับได้โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้บัญชาการและครอบครัวนะครับ มีความสุขตลอดปีใหม่ไทยนี้นะครับ แล้วก็ในโอกาสเดียวกันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตให้ท่านผู้บัญชาการได้ให้โอวาทกับ ให้พรนะครับกับข้าราชการตำรวจเราทุกๆคนด้วยนะครับ
สาม เอาหนึ่งอาชโยนะครับหนึ่งสองสามเอ๊ โอ้โหเหม็นมากครับใครไม่อาบน้ำมันอ่ะ กินซอยเลย อีกทีไหมฮะอีกทีนะครับด้านหน้าฮะเอาไงครับ เฮนะครับหนึ่งสองสามเอ อย่ายกสูงอย่ายกสูงครับใครไม่อาบน้ำยก